มีข่าวจากแดนกระทิงดุอย่างลาลิกาสเปนมาอัปเดตกันอีกแล้วครับณปัจจุบันมีการเปิดเผยว่าทางแอนโทนีปีกตัวยืมชาวบราซิลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ณปัจจุบันครับกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับเรอัลเบติสและก็มีข่าวว่าเบติสครับอยากจะได้ตัวนักเตะไปร่วมทีมแบบถาวรเช่นกันแต่อย่างไรก็ตามครับอยู่ๆก็ได้มีการอัปเดตล่าสุดว่าจากด้านของตราหมีแอตเลติโกมาดริดยอดทีมของศึกลาลิกาสเปนพวกเขาเหมือนจะมีความสนใจในตัวแอนโทนีอีกหนึ่งทีมเช่นกันละครับ นับตั้งแต่ที่เดอะมุนครับย้ายออกจากแมนยูไนเต็ดโดยสัญญายืมตัวหกเดือนในช่วงตลาดเดือนมกราที่ผ่านมาเขาก็ได้โอกาสกลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในลีกสเปนโดยการมาอยู่กับเรอัลเบติสเขายิงให้กับทีมไปถึงสี่ประตูพร้อมกับได้ทำอีกสี่แอสซิสต์จนกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญเลยครับที่สโมสรนั้นขาดไม่ได้โดยที่ก่อนหน้านี้ครับเคยมีการเปิดเผยว่าเบติสอยากจะดึงตัวนักเตะเข้ามาร่วมทีมแบบถาวรแต่มันก็ขึ้นอยู่กับพวกเขาจะสามารถทำอันดับไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าได้หรือไม่แต่จากในท้ายที่สุดทำไม่ได้จริงๆพวกเขาก็ยังมีแผนสำรองนั่นก็คือจะพยายามยืมตัวแอนโทนีมาใช้งานอีกครั้งโดยสัญญายาวจนจบฤดูกาลแต่ว่ากันว่าในคราวนี้ครับทางเบติสเตรียมที่จะจ่ายเงินค่าเหนื่อยกับนักเตะในสัดส่วนที่มากขึ้นในฤดูกาลหน้าแต่ทว่าดูเหมือนว่าทางปีศาจแดงจะไม่ได้คิดแบบเดียวกับเบติสสิครับเพราะเนื่องจากทีมดังจากอังกฤษมีแนวโน้มที่อยากจะปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์และในสัปดาห์นี้ครับทางด้านของ i Paper ก็ได้ออกมารายงานว่าปีศาจแดงมั่นใจว่าพวกเขาจะได้เงินราวๆสี่สิบล้านปอนด์จากการขายแอนโทนีในช่วงตลาดซัมเมอร์โดยมีหลายสโมสรในยุโรปณตอนนี้ครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะอยู่และในขณะเดียวกันการรายงานล่าสุดจากฟิจเฮดเทปลอยจากสเปนก็ได้อ้างว่าจากนั้นแอตเลติโกมาดริดต้องการตัวแอนโทนีไปร่วมทีมหลังพวกเขาดูจะประทับใจในฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้ตั้งแต่ย้ายมายังสเปน โดยรายงานได้ระบุว่าแข้งชาวแซมบ้ารายนี้สามารถเข้ามาเพิ่มขุมกำลังในเชิงลึกและไดนามิกให้กับตัวเลือกในแนวรุกของทีมตราหมีได้แถมนอกจากแอตมาดริดที่สนใจแล้วครับยังมีสโมสรในเซเรียอิตาลีที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยชื่อสนใจในตัวนักเตะเช่นกันละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ